วันนี้จะเป็นการ first flight ครั้งแรกของ อ่า พี่บูมนะครับ รายงานตัวพี่บูม อ่าพงศธร มัทนาพฤกษาจรัสเนาะจะทำการ first flight เครื่องบินที่สร้างเองนะครับ เป็นเครื่องบินขนาดประเภท microplane เล็กๆสองเครื่องยนต์สองใบพัดนะครับ โดยมีคณะ ชุมนุม Inventor and อาร์ ซี มาคอยให้กำลังใจครับโบกไม้โบกมือ เออโอเคโอเค ดีมากดีมากนะครับ ตอนนี้จะทำการล่อนดูซะก่อนนะครับ เพื่อหาค่า ซี จี อ้าวเชิญได้เลยลูก เออ เป็นไงเข้าท่าไหม อ่าโอเคนะพร้อมได้เลยลูก กล้องพร้อมแล้วนะครับ เชียร์ให้กำลังใจนะลูกนะเอาขึ้นทางไหนบอกด้วยนะ เออเราเอามาตามลมหรือเปล่าหรือทวนลม เอาเลยลูกเอาเลย อ้าวได้เฉยครับ โอ้ยปรบมือครับปรบมือปรบมือ โอ้ยเยี่ยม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  เยี่ยมเออดีมากเลยดีมากเลย โอ้ยครั้งแรกเลยนะครับ เนี่ย เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เนี่ยเป็นไงอาการเป็นไงรายงานหน่อย โอ้เชิดไปใช่ไหมก็เบาๆหน่อยดิลูกเบาๆก็ได้ลองเบาๆดูสิ ลองเบาๆหน่อยเบาลงหน่อยเออเบาๆลงหน่อย เบาๆแต่อย่าให้ตก เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรปรบมือครับปรบมือโอ้ครั้งแรกใจได้ละ โอ้เยี่ยมมากเลย เหนือความคาดหมายเหนือความคาดหมาย เยี่ยมมากเลย นี่เป็นหนึ่งในสมาชิกของชุมนุม Inventor and อาร์ ซี นะครับ พี่บูมของน้องๆเขานะครับ เป็นไงมาลองดูซิโอ้ดีมากเลย ใช้ได้เลยเอามาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆได้ไปดูไปดู เสียหายเหรอเป็นอะไร ถูกน้ำเหรอ
ไม่ครับ ลงสั้นปีกอันสั้น
แล้วแล้วแล้วมันเสียหายตรงไหน
โดนตอข้าวครับ
แล้วถูกอะไรเสียหาย
มอเตอร์ครับ
อ๋อดังนั้นติดตั้งใหม่เนาะถือว่าโอเคว่าบินได้อยู่เนาะเดี๋ยวรายงานการบินที่เป็นไงลูกมีการเป็นไง
อาการเชิดเกินไปครับ
โอ้เชิดเกินไปซะแล้วเอาแล้วเราผ่อนแล้วไม่เป็นไงพอผ่อนแล้ว
ผ่อนแล้วมัน อาการดีขึ้นอยู่
เอออาการดีขึ้นอยู่ฉะนั้นเราต้องไปปรับเรื่องของค่า ซี จี เนาะให้ให้ส่วนหน้าหนักอีกสักหน่อยเนาะอ่าโอเคครับถือว่าการ first flight ครั้งแรกก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นที่พอใจอยู่เนาะยังขึ้นอยู่เนาะโอเคปรบมือให้พี่บัวด้วยลูกปรบมือหน่อย โอเคครับนี่ก็คือ สมาชิกชุมนุม Inventor ทั้งหมดเลยนะครับและวันนี้ที่จริงแล้วบูมนี่ก็อยู่มาตั้งแต่ม หนึ่งเนาะจนกระทั่งขึ้นม สี่ แล้วก็สามารถประดิษฐ์เองได้นะครับเป็นตัวที่อยู่ในมือนี้เป็นประเภท สร้างเองเลยนะครับเนี่ยขยันเหลือเกินนะครับเดี๋ยวรื้อเดี๋ยวประกอบอยู่อย่างนั้นนะครับ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ครับอ่าขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดี ครับที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นการทดสอบบินอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือ test flight นะครับของพี่บูมของน้องๆในชุมนุม Inventor and อาร์ ซี ปากสวยพิทยาคมนะครับเอาทักทายกันหน่อยครับ อ่านะครับก็คือหมายถึงว่าลำนี้เนี่ยทำไปครั้งหนึ่งแล้วปรากฏว่าอย่างที่ได้ชมแล้วก็คือมีอาการเชิดหัวเนาะแล้วก็ตอบสนองเร็วเกินไปก็เลยทำการแก้ไขจะทำการ test flight อีกครั้งหนึ่งทดสอบหาค่า ซี จี ให้ดูหน่อยดิลูกเป็นยังไง อลองดูซิ เอาเลยนะ แล้วลองร่อนดูซิร่อนธรรมดาสักก่อนอย่าเพิ่งขับเครื่องยนต์ อ่า เอาไหมได้ไหม เออโอเคนะโอเคเอา เอาเลยถ้าพร้อมแล้วก็ได้เลย เออ <laughs> ดีเว้ยเฮ้ยเอาเลยนานๆลูกอย่าสูงมาก เออเอออย่าสูงมากลูกอย่าสูงมากรักษาความสูงไปหน่อยอย่าขึ้นสูงมากเกินไปลูก เออผ่อนลงมาผ่อนลงมาโอ้รถดีมากเลย โอ้โห กลับลงมากลับลงมาค่อยๆบังคับให้ได้ลูกบังคับให้ได้ โอ้ยดีดีดีเออเริ่มนิ่งแล้วลูกเอากลับมาใกล้ๆเรากลับมาใกล้ๆเราแต่มีลมแล้วนะ เริ่มมีลมแล้ว อ้าวได้ได้ได้ลูกได้ได้โอ้เยี่ยมมากเลยปรบมือให้หน่อยลูก กันนะกันนะโอ้ อย่าไปทางดวงอาทิตย์ลูกกูมองไม่ได้ เออค่อยๆลอดค่อยๆลอดให้นิ่งๆลูกให้นิ่งๆให้นิ่งๆ เออดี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  โอ้เยี่ยมมากเลยเดี๋ยวกูขออนุญาตถ่ายน้องๆเขาอย่าสูงมากลูกอย่าสูงมาก เออเออพยายามปรับเสร็จแล้วมันร่อนดีเนาะ ไปไหนล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายน้องๆเขาก่อน <laughs> โอ้บินได้นานมากเลยอยู่ไหนละเออเดี๋ยวเดี๋ยวครูพยายามหาอยู่ ไหนละเอ่ยบินไปก่อนนะบินไปก่อนนะอย่าให้มันลงนะ เอากลับมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสก่อน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย กูมองไม่เห็นเลย อย่าบินผ่านหัวกูมาลูกกูมองไม่เห็นไปกลับไปที่เดิม มันจะไปอย่าไปทวนแสงลูกอย่าไปหาแสง
งั้นรู้สึกว่าแบตจะอ่อนๆ
เอาเอากลับมาอยู่ไหนอยู่ไหนเออเออเออ เออเจอละเจอละเจอละ เออเอออย่าเออเออเออไปไปไปโอ้ดีดีมากเลย โอ้ยังบินอยู่เลย เออดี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  เออติดลงเอาลงมาเอาลงมาเบาเบาเบาไว้ ลากซ้ายและขวาไว้ เออดึงซ้ายและขวาไว้ เออเออโอ้นานนะ เออเบาๆลูกเบาๆเออโอ้ดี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  โอ้เยี่ยมมากเลยปรบมือหน่อยลูกปรบมือหน่อย โอ้ยบันบันบัน โอ้ปล่อยมือเหรอโอ้เยี่ยมจังเลยโอ้มันร่อนดีเนาะ เออดีมากเลยเออดึงซ้ายดึงขวาเอาดึงซ้ายดึงขวาเอา เออแล้วก็กลับมาลูกค่อยๆอย่าเลี้ยวแรงอย่าเลี้ยวแรงเลี้ยวเบาๆเลี้ยวเบาๆถ้าเลี้ยวแรงมันจะเลี้ยวซอกปีกลูก เออดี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  ดีดีดีมากเลย เออเออ เออดีดีดี โอ้ยดีดีดีมากเลยเออเอาดึงกลับมา โอ้ เยี่ยมเยี่ยม เออ เออดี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  เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เออ เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ ไปไหนละ โอ้หลุด มองไม่เห็นเลย <laughs> รอดดีแล้วนะทีนี้เนาะ เออ เอออ่าทีนี้เดี๋ยวดำลงสวยๆข้างหน้าน้องๆเขานี่ เอาละบ้างเนาะ ค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลงนะ เออ อ่าปรบมือนะครับโอ้โห โอ้เยี่ยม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 อ่ามาถ่ายรูปบูเยี่ยมกับพี่เขา เออก็มาดูซิเป็นไงสภาพดีไหม เออ เออสมบูรณ์นะถือว่าแต่ว่ายังมีอาการ แกว่งไกวอยู่เนาะคือยังแวบแวบแวบเนาะ
เพราะลมครับตรงนี้
เออใช่ใช่เพราะนั้นต้องต้องพยายามให้มีลมที่สงบเนาะถึงจะเล่นได้นะครับแสดงว่าการแก้ไขของเราเป็นไงหมายถึงว่าตอบสนองช้าลงหรือยัง
ช้าลงครับ
แล้วเชิดหัวไหม
พอดีครับ
เออพอดีเนาะถือว่าตัวนี้ใช้ได้เนาะแล้วเราค่อยไปถอด ถอดแบบหรือรีเอ็นอีกครั้งหนึ่งนะเอาให้ได้เต็มใจเลยนะโอเคปรบมือให้พี่บูมหน่อยครับ ครับการ test flight ครั้งนี้ก็ จบลงเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ